ไปอยากเห็นมัดกาข่อยมาเบิ่งเด้อฮะ
สบายดีทุกคน
สวัสดีอีกรอบ
หลายๆรอบ
จ้าสวัสดีจ้า
ทีมงานผ่าสลุง
โอ้ยผัว ผัวหนึ่งเมียสอง
ผัวใหม่ บ่แม่นสิมาแต่จ้องสิลงหน้าหน้าดากท้องให้กันเด้อสู่โลกาหัน
เดียวเจ้าว่าอยากลงกับแม่ลงดักท่องให้ก่อนสักลัก
เฟียกันเฟียกันอยู่หันแหละเออ อยากอยากให้กูได้เปลี่ยนสูตร
สมมติว่า สมมติว่าขันหนาวแบบนี้ข่อยลุกหน้าพอเสียวขี้รักข่อยก็บ่เมื่อยดอกนี่
ถอนกล้าพี่น้องถอนกล้า ถอนกล้าหน้าปังเบ้าน้ำนี่พี่น้องค่ะแต่ว่ากล้าถอนง่ายง่าย
มาเด้อมาเด้ อกาลบ กาลบง่ายง่ายไหม
อืม บัดกล้าอันเขาอันหน้าหน้าปีผัดอยากถอนยากบ่
หน้าปีปัญญาบเนาะ
อืม
อันนี้มันพ่อย
ดินนะดินเหนียวเหนียวหักแต่ว่าเวลาถอนง่ายง่าย เมื่อสมองมองที่ว่ามันทีสำนี้
แม่ ว่านดาว
แล้วก็เฮาก็สิไปสามกันพุทธทั้งเจ๋ทั้งพุ่นละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้จักได้จักมัดจักได้จักสิบมัดแหละ สิบกว่ามัดน้อยๆนะคะ เตะไปค่ะเตะไปลกไปเท้าลิโอ สุดมัดโลกาก็ได้
ลงกันนั่งค่ะมิตรเกียวมาอยากลงอันนายแม่เซียว
<laughs>
เซียวกับบริบ่แม่นบ่แม่นได้บ่
อีห่าแม่เสี่ยวนี่มันมีแผนมีแผนใด
เดี๋ยวหอยนอ
เออ อันแม่เสี่ยวทางนี้ว่าคันผัวไทยหน้าเป็นก็อยากเฮ็ดอยู่นะกะผัวเพิ่นว่าให้ปลาข่อยซะนางเพิ่นสิฮับเอาจะให้เราปลาหล่นแล้วมาเอากับข่อยข่อยสิใช้เองนะนางว่าอีห่าต้มมันนี่ มึงนี่ก็ได้เนาะ โพดโพ
ไม่เที่ยวกัน
อันนี้แหละเขาว่าเบี้ยซองโพหนึ่งเลย
มีแต่บางอยากได้บ่
เบิ่งกูสิไปกั้นกลางมัน ย่าแล้วเนาะได้กูก็ได้เป็นใหญ่เด้อ
เป็นใหญ่กับยาเป็นหน่อยเขาแพง
<laughs> แพงตายยังแพงกับเขาไปอัน ตักไอ้หยังก็เอาไปไถนา
เอาไปไทยหน้าก็เอานะเฮ้ยเนอะเฮ้ย
คันว่าเขาแพงเพราะเขาเอาไปไถนา เด้อน้ำ
คันเป็นหน่อยพอเซียวนี่นะพอ
คอยเอาไว้ในนี้เด้อ
คันเป็นหน่อยพอเซียวนี่ยาแตน
เจ้าเบิ้งให้ค่อยนะเด้อ
เดี๋ยวแต่พอเซียวนอนน้ำเมียหน่อยนี่สองคืนนอนน้ำเมียใหญ่คืนนึง
นอนนำคันว่าตกลง ตกลงเมียสองผัวหนึ่งมากะ เฮ็ดเวียกให้มันได้ เออ ผู้หนึ่งน่ะขึ้นละหาเถือจะไว้บ่
เออ
เออ
ว่าว่าขึ้นละหาเถื่อ
คอยนะบ่
ได้เลยเฮ้ยข่อย
คอยนะบ่เอา
ทุกคนก็เฮ็ดเวียกหนักคือกันเนาะ
ขึ้นหาเถื่อ
คอยบ่เอาห้าดอก
มึงจะเอาอะไร
คอยสิเอาสาวสามแรงสี่
ตาย น้ำเบิด
สามสี่กันเท่าไรแหละ
คอยสิเอาสาวสามแรงนี่เอาสี่ก่อนดิ
เจ็ดเลย ตายบ่คอยว่าเห็นกับเมื่อยก็ไทยนะพุ่น เอาสิ กล้าพอย
อ๋อ
ดึงกวกกวกปานอัน
กล้าพูดพลอยแห้งอย่างนี้
มันดึงคนนกเจ้าบ่
อืม ลกง่ายๆได้อบ่นาเข้าลกได้แบบวันที่เท่าได
ก็คือเฮ็ดมัดใหญ่ใช่ปะ
เจ้าน่ะมัดเออเฮ็ดโล คอยน่ะมักมัดใหญ่อยู่ มันจังนานเบิด
ผัดผัดบ่มีตั๊กแตนเนาะว่าแล้วก็
ตั๊กแตนทำบ่มียามนี้
มีแตะนู เบิ่งเบิ่ง
น้ำนี่ปล่อยขึ้นมาแต่มือเลิก
ฮะ
ปล่อยน้ำขึ้นมาแต่มือเลิก
จักอาทิตย์หนึ่งมาเธอหนึ่ง
บ่
อาทิตย์หนึ่งน่ะมันสิมาเธอหนึ่ง
และเซน้ำเท่าไหร่เสีย
นะ
เจ้ามามัดเด้อ
ค่าน้ำเท่าไหร่
ค่าน้ำกะ
เออมัดรถ
เขาให้ไหลเป็นเม็ด
เม็ดละ
จักเม็ดละเท่าไหร่
เม็ดก้อนบ่
อืมเม็ดก้อนนั่นแหละ
น้ำนั่นไหน
เฮกตาร์หนึ่งล้านป่ายคือว่ามันเนี่ย
ตอนนี้มันจะเฮกตา
อันนี้มันเก้าพันเก้าพันสี่
บ่ฮอดเฮกตา
บ่
เออ
บอนเฮ็ดนี่
นะให้ได้นั่นเกี่ยวมือหนึ่งก็ยังบ่แล้วอยู่
บ่เอื้อมาเกี่ยวยักให้ยักหองพุ่นแหล้ว
เออมันก็สิแล้วบ่ ตอนหน้าปังตะกี้ได้เฮ็ดอยู่นั่นนี่นะ
จะก็เฮ็ดสี่ปีนี่แหละบ่เกี่ยว
อันนี้เรียก
มันจะค่อยบ่ได้เกี่ยวเองเนาะเอารถดูดเอารถ อันนี้น่ะ
มันให้หน้าดิคือจะว่าแม่ให้หน้าดุดบ่ให้หน้าคือเพียงแค่สัก
หน้าเพียงแต่ว่าดูดแค่ให้เทิงนั่นน่ะ
บัด
ให้ตีตีมัน
บัดเกี่ยวก็เอารถเกี่ยวหมอ อ๋อ
คันหน้าน่ะน้อยๆเด้อพี่น้องซ้ำแขน
และแม่นบ่บอดไปฮอดเพียงนี่หน้านะ
แต่ว่าให้หน้าใหญ่
น่าสุดพูดเลย
ใหญ่
แต่เป็นเพียงจะไปจูดที่เพิ่งนะ
แล้วเกี่ยวอาทิตย์นึงบ่ได้จะเทื่อนเอาไว้กะมันบ่มีผู้เอานะก็เลยจูดให้ได้จุดพุ่นอยู่มันเลย
อาทิตย์หนึ่ง คอยเบิ่ง แต่เขา
บ่มีงัวบ่
บ่เขาเห็นเขาเห็นเพิ่นตอนนั้นที่
บ่ได้เลี้ยงวัวจักโต
ที่น้ำขึ้นหลายๆเห็นบ่
มันยากเวลาน้ำท่วม
เจ้าจะโคไรจะโลกานะเฮ้ย
<laughs>
โลกเฮ้ยโลกเฮ้ย
ไปเก็บแอวแล้ว
สิเจ็บแอวยังเมื่อเขาสิเจ็บ
กลุ่มร้ายกับเก็บแอวน้ำมีเดียว
เจ็บแอวกับปันเมื่อจังขี่รถจังสอดกันเท่านะ ขี่รถไทยเมื่อจังสอดกันเท่านะ
ซ่อนมันลงคุ
อืม
คอยสิ
ลงนะ
เจ้าโดงทั้งลุมคอยสิสอดเทิงพอเที่ยว
เกือบแก้มเออเกือบกล้ามแตก <laughs> เบาเอื้อ บุกโลด
มันบ่ทันตั้งตัวจำเนาะ
กล้ามแตกมันจะเจ็บปานใด
มอง มองมันห่างนะนี่นะบอกบ่ลกบ่
เออปะเอา
ของคอยเห็นกันเต็งเลยเจ็บหมด
ไปโยกแง่
สะเทือนหอนหิบ
โลกแง่ไปทางไม่เสียวผู้มองมันหักมันหีบ
มือคอยผู เออมามา มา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  มากล้องมาตั้งพอเที่ยวนี้มา
อย่าตดบุดบุด
บ่ต้นก็คือ
อย่าตดได้
บ่ต้นคือคือดีดอกคือดีต้นซ่อนเก้าจดซ่อนเก้านัดกู
เก่านัด
เพิ่นตดเพิ่นก็ไล่นะเพิ่นก็เฮาก็คิดว่าเพิ่นนั่งหัวอิหยังผู้เดียวเพิ่น
เจ้านัดนางตด
เอ้เพิ่นหัวเพิ่นตดเอง
โธ่
ถ้ากัดมาเฮ็ดหน้าไก่นี่เนาะไทยบ้าน
จ้า
อือเจ็บว่าผู้อด
ข้ามเมืองข้าม
ข้ามเมืองมา
ข้ามเมืองข้ามแข้งมา เข้าและใกล้สุด
สารวัตรบ่
มาลกทางดากไม่เสี่ยวพี่
อืม เอากับไทยสารวัตรนี่เกี่ยวกันได้ ไม่เกี่ยวกันได้ปลาสโลงปิ้ววงวงอยู่
ปิ้ววง แต่ลงปิ้วจะกระมนเขารถพระเสียมาจากอุ่น
มันก็ไปผัดอุ่นเพราะว่า
ให้ปุ้ยมันเฮให้ยักสอบหนึ่ง
พักโฆษณาจักหน่อยจ้ะพี่น้องจักหน่อยจังไปดำหน้ากัน
อัน
นำพักโฆษณาคอย
มันให้เลยจักสอบ
ได้ได้สองสี่จักมัดนะฮะ
เจ็ด
อันนี้ที่สามก็เป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดตุยตุยจักมัด
ห้าไปเบอร์เดียว
สิบหก โอ้ก็ได้เป็นสาวกว่ามัดพอได้นี่ แล้วเฮาก็สิไปดำกันพูนทางไหนพี่ยางไปทางไหน
หก
พี่ยางขึ้นมาพี่ริว
มันยังไกล
ให้บ่เอื้อมัดแล้วก็เอาไปตำหลัง ไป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 
โอ้มัดของพระเจ้าเป็นไง
<laughs> ให้เพิ่นจับเองเพิ่น ขอเหยียบตะกร้าหน่อยเด้อ ไปตามเบ้าน้ำไป
ต้องเอาไปเกือบนี้นะเฮ้ย เพื่อไปอยู่เกือบนี้
ฮึเขาก็ไม่ได้เอาไป
บ่เยี่ยมหอยบ่
ถือไปบ่
ถือได้บ่มันมื่นนี่เฮ้ย
ชิวเอา
มันห้อยกันเลยก่อนพอเที่ยวเนาะ
เออพระเสียยันหอย หอยมาไล่คอย <laughs> แน่ โลกาหลายโพสแล้วนี่ค่อยว่า เนาะเขาก็ดำทีๆเอา
ดับที่เอา
เออดำปุ้มใส่หลายๆ เนี่ยมันเหลือเท่านี้
เนี่ยบ่ตัดห่างบ่น้ำ
เด็ดก็ได้
เด็ดออกทีน้อย
เด็ดแล้วก็
ไปลงลงลง
ไม่อยากตัดห่างมันจะปงไว้
จอนขึ้นอีกนี่
บ่บ่จอดดอก
มันเปียกนั่น
เจ้าบ่หนาวบ่เที่ยว
ปีนี้ได้เฮ็ดหน้าไก่ด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ารถครับ
ปีนี้เรา
ค่ารถค่าเมืองมาเนาะ
จ้างค่ารถมากับบักหลายๆได้นี่นั่นมีอ้ายมีเอื้อยเพิ่นจ้างค่ารถให้มาเอ็ดนาแสงได
ชอบพี่ไก่บ่ จ้้าขอบปุ่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเด้อให้ค่ารถ
มีเอ้ยมีไอจ้างค่ารถให้มาดำหน้าซอยบ่าวนำ
<laughs> ม้วนกรุ๊บเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บมาดำน้ำกัน
ดำทีทีรถ ดำทีที
เขาจะดำจบเลย ดำทั้งไหนก็ได้
อันมีแต่เออกระยุกกระห่างกันก็ได้ดอก
อยู่ใกล้กันโหด
เฮ้ย อันบ่ได้อีหยังมีแต่หาไล่กันจะไปลงหน้าดากท้องให้กันได้อันใกล้กันเลย พุ่นเบาน้ำเราดำอยู่พุ่น
ห้องมาแล้วก็ห้องห้อง
เล็บเขายาวเขาดำบ่ได้มีได้ ดำทีทีเด้อ ใส่หลายๆอยู่
หลายๆหลอดโล
เจ้าจะใส่นะกรุ๊บนะโอ้ เหลือกาน่ะ
โทรศัพท์ไผ
กามันเหลือ
ไม่บอกอีหลี นี่นะเก็บเล็บครบเลยเล็บนะ
สิทันทันที่ว่าเจ็บใช่ไหม
เก็บเล็บครบ เออ เออได้ยินอยู่ ที่มันบ่มันบ่มีรถ
เอาแน่เลยเพราะมันโฮมแล้วเอาโลดบ่
เอาได้ได้พอมันแล้ว
เออเออ
ย่างเอาเมื่อบ่ได้ เพราะว่ากันนะ
มาตีลิซี่ เดี๋ยวกูดำหน้ากับมีแห้ง อยากคืองัวถือเซิร์กไรโคมกันนะ
อีห่าซุ ไปรอดแต่เปย บ่ได้แล้วดอก
อยากคืองัวในเซิร์กไรเซิร์กกันในน้ำ
มิแต่ล่อหน้าหนักท้องกันจังซั่น ใส่หลายๆโอ้
กะลาอยู่นี่ครับเป็นกับ
อยากคืองัวไม่เซิร์กไรเซิร์กกัน
บีบบีบหัวมันแน่
เสีย
ฮะ
เสียจะเอาไป
มันมีน้ำอยู่เนาะ
เอามามันเบิด
โอ้ยคือมาลอยบัดนี้
ไม่ดำหน้าหรือลอยเดี๋ยวนี้
เคยอีสายอีก ไผ เออ
แม่ดำหน้าอีสาย
เพิ่นถนัดซ้ายเพิ่นเลี้ยวซ้าย
เลี้ยงกับสายเบิดใด
มันก็เลี้ยวซ้ายเบิดอะไรคอ
แม่นบ่แม่เสียว
คน ป้าเขาเห็นมานี่
นิดเดียว
เห็นสองคนตอนนั้นผมมันสี่ขึ้นใส่บื้อ
อ่ามันก็ได้
จะมาสั่งสังเกต
โอ้ยใครบริษัทเกียร์ใครเบิ้งนี่แล้ว
ค่อยเบิ่งนี่แล้ววะ
พอแท้กับสิมาดำก้อนกันเป็นหม่องเป็นหม่องไปกระบ่ มา มาทางเบ้าดำพี่จังยอไปทางพุ่น มันก็จะได้เห็นเฮ้ยอู้จักหยัง
มันซ้ำมันหัวมันเนี่ยแต่มันสีขึ้นใส่บื้อ
มาเอาทางเบ้าดำนี่ไปก่อน
โอ้ยขยันลง
บ่ล่มดอก
ล่มมันนี่ได้จิกลงเลยเดิมมันล่มเลย
เอาปากกานี่ไปนะ
คือต้องจิกลงเลย
ป้าบ้าน้ำดำดี เป็นอย่าง
กระดำที่ที่แต่ว่า กระเบื้องจะห้อยอัน
ค่อยดำไปหน้าได้ก่อน มันอะไร
เราดำไปหน้าผ้าดำลบหลัง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาดำนาแซงบ้านน้องนำกัน สิได้งองดาบให้เบิ่งมองนี้ ข้อยก็สิดำไปหน้า โอ้ยคือสิดำที่บ่เป็น ข่อยคาเล็บ ดำบ่ได้สูง
บ่ดำเพิ่นก็บ่ดำเป็นมือกองเอา
ฝรั่งมาดำหน้าได้นี่
คือฝรั่งเจ้า
ฝรั่งมาดำ
เขาบ่ได้พวกพลังว่าแต่มันจืดแต่เยอะง่าย
มาฝรั่งนะ
โอ้ย
ปิ้นไปโลด
ไปในโลกแจ็คเกลือได้เกิด
เออเจ้าชู้หันละเด้อ
ไปให้เจ้าได้
เจ้าอย่างเงี้ยเจ้าก็บอกไอ้บ่าวน้ำไปเอาปากมาลัดไว้แล้วเจ้าเหี่ยวมันจะบ่มี
แล้ว
ยัง ก็กับปิดก็สิ ลกตาหลายคนละนี่
อ้า มันหัวด่วน
ใจติดโตย
ม้วนม้วน
โอนบอ
ค่อยน่ะ ระดับขึ้นหลังอันนี้อีป่าเป็นห้อยตีนมันระดับไปทั้งนะ
ของคอยนี่มันดำคาเล็บคอยเล็บคอยมันยาว
โอ้ย ดับนะเชฟจ้าคือ
แต่ว่าดำไปข้างหน้าเขาคือว่าดำกินลงพุ่นจ้ะ
ที่เลิก
เขาคือว่าดำไปพุ่นลงมามันจะ ลง
จะไม่จะดับเลย
ดำลงมาจะพูดว่าจะขึ้นลง
ซ้ายเข่าหลังก่อย
เอามาบ่ได้บ่ทางเข้านะ
เป็นน้ำ
เอาสีมาบ่ได้
ให้เข้ามาส่ง โอ้ยทุกเดียวเขาก็ไม่ได้ นางค่ะนางกระเท่าแล้วก็จะมาได้เลยเนาะเท่าเลย
เอาชัดเสร็จนะ
เธอลายนะเธอ น้อยหมด พวกนี้น่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่อยๆกันพอได้หลาย ได้หลายแล้วเนาะ
กะมันหลาย
มาโลด
ไปดำนะเยอะ
ใส่คือข่อย
บ่ว่าง ขอบ่ว่างรับสาย
แม่นจะเว้าอีหลีเนาะแบบว่า
เฮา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 เยียดถอยหลังไปได้เป็นห้อยอะนะ
อ่าแล้ว หน่อยมันกระดับ
เออ
จริงจ้ะ ม่วนจังเลย มาเด้อไผ่บ่เสือม้วนม่วน
เออเหอะ
ถ้าจอดก็จะมาจอดแกไม่เชียวนี่ได้เออ
เอาทั้งลูกน่ะเด้ ศูนย์สามศูนย์น่ะเห็นดิ
ไม่เสี่ยวปวดฉี่อีกแล้ว
ไอ้ก็ขี่ใช้ดาบโล
เออมันทุ่นเลย แนมดันมาเลยมัน
มันพ่วงลางอยู่นี่
โอ้
เจศูนย์สามศูนย์เก้าสี่แปดน่ะ
เลยมันสิลมกันเฮ้ย
มาเอากล้องพี่เจ้านะ
เห็นอยู่
ไว้ไว้มาเป็นมือกล้องพี่ ขยันเจ้าเมื่อยเฮ้ยเจ้ามีแต่เป็นหน้าดากท้องไม่เชี่ยวนะ
เนาะ
อืม
ของค่ายนี่ก็จะมาขายแต่ดักมาเชี่ยวนี่แล้ว
ไว้ไว้ไว้
เห็นแล้ว เออ
เพราะว่ามันลมแรงซะเหลือเกิน โอ้ยละเนาะ
มีใหญ่หาเบอร์บ่เห็นแคปเบอร์ไปหาว่าถ้าส่งอีหยังมาให้ฉันคือบ่เห็นมีเบอร์มาแล้ว
เบอร์ไฟ สีทางเดียวนะก็น่าจะแม่นเด้
ตายไอ้เนี่ยอยู่
อืม
ซื้อก็ว่าใส่ลายอยู่เนาะ
มวนกรุบ มาเด้อมาเด้อพยักดาวไผ่ดาวได้รับกันเด้อมาเด้อ
คือว่าใส่ลาย
มวนมวน
ลายมันคือบอกเขียวคือของข่อย
<laughs> แม่เสี่ยวดำไว้ไว้สปีดให้เบิ่งแหน่ไว้ไว้นั่นแม่เสี่ยว
แม่เซียวจำบ่ไหวเลยคันบ่พอเซียวมาอันอยู่ทางหลัง
<laughs>
เหมือนเสี่ยว
พอเสี่ยวไปอยู่ข้างหลังแล้วดำไว้บ่
เออ
อืม ทุ่งนาเขียวขจี
มันดำเป็นที่เราดำไปทางไหน
<laughs> บ่าวน้ำเรายังดำไปทางหน้า
ดำข้างหลัง
มันปักบ่ได้ มันบอลท้ายตีนอันนี้มันปักบ่ได้
วันนี้ค่อยคือบ่ตดเนาะ
<laughs>
อารมณ์บ่ดี
เจ้าบ่ปวดบ่มื้อนี้หรือว่าอารมณ์บ่ดี
มันท่านบ่ได้ยินเนาะ
มื้อใดอารมณ์ดีอะเจ้าตดดีดีแม่เสี่ยว
แต่มันบ่ออก
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมง หนาวหนาวแต่ขนาดสิบโมงนี่ยังแบบสิเที่ยงแล้วยังแบบว่าแบบเขาเอิ้นหยัง ยังแบบว่า หนาวหนาวหนาวแรงแรงลมแรงแรง
ว่าอยู่ตัวเองว่าบ่ฮู้เดี๋ยวเข้าไปว่าอีหยัง
<laughs> ลมแรงแรง
ภาคไป
โดย
ภาคไปผู้ฟังก็งงไปบ่พี่น้อง
<laughs> เจ้าอย่ามางงเด้อบางเทื่อข้อยก็เว้าเองข้อยก็งงเองคือกัน
ซึกดับหน้าแซงครั้งแรก
มาแซมนาซอยบ่าวน้ำกับบ่าวเอื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเราก็สิขึ้นกลับขึ้นเมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ลงเฮาบ่ได้ขึ้นอันนั้นน่ะลง
เออ ลงเมือเด้อ
อันนี้น่ะขึ้น
กลับลงเมือ มื้อแลงว่าสิ
ทั้งหอดทั้งหา
<laughs> มื้อแลงว่าสิไล่หนูอยู่ชวนแม่เสี่ยวไล่หนูดีกว่ามื้อแลงเนาะแม่เสี่ยว
แล้วเจ้าจะมาไล่งัวซื่อๆแล้วมาไล่เออ
<laughs>
อันว่ากี่เพิ่นเหรอ อย่าลืมหนูคอยเด้อ
ดู
แต่สิได้ไปบอกให้ คือปิดปากกระบอกว่าตั้งกี่เห็นละ
ฮะ
ปิดปากกระบอก
แม
แหม่ประหยัดกาเลยเด้อเออมันยังหลายอยู่เนาะ
น <laughs> เจ้าอย่าตดใส่บ่าวเอื้อได้บ่แม่เสี่ยว
คอยสิขี้ผู้แรก โต๊ะเออ อันบอกเออละขี้ใส่กันบ่อน
<laughs>
บ่เสี่ยวคนละโต๊ดใส่ บ่เสี่ยวมันย้อยดีแข้งลงตัด
<laughs> ดำนาแล้วเราก็สิขึ้นไปตำบักหุ่งกิน
ปิกนิกที่เตียงนา
ปิกนิกที่เถียงนาตำบักหุ่งแล้วก็เผาปลาแล้วก็สิไปหาหอยนำ
เผาบ้าว่ะ
ใช้เฮ้ยป่าตรง
คือบ่เอาให้ออกมา
เราก็หางุมแถวนี้แหละ
นะ
<laughs> เราสิไปหาหอยกันเด้อบัดนี้
ลึกนี่ซื้อเขาบอก
เดี๋ยวข้อยสิไปหาหอยก่อน
เออ
<laughs>
ผู้ที่มีเหตุ
บ่มีแหบ่ เอ้าหากหากหากว่าหากว่าหากว่าพ่อบ่าวน้ำใส่นั่นไว้อยู่
ได้หุ่นไปแล้วค่อยสิเข้าไป
อยู่ในบึง
ค่อยก็สิเข้าไปนั่น
น่าสิได้มั้ง แม่น
ค่อยก็สิเข้านักเจ้า
เราก็สิเข้าไปคือกันเด้อ
เลิกไหนเลิกแล้วกันลง
เออ เลี้ยงคอ คอก็สมูทเอา
แม่เสี่ยวข้อยลอยน้ำบ่เป็นได
โอ้ยเจ้าบ่ต้องไปไป
<laughs>
ได้เนาะ ลกมาหมักหลาย
พักโฆษณาสักครู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว ไปดำนาต่อก่อน พักโฆษณาก่อนแป๊บนึง
โจร
ตุยตุยนางมาน พบรักที่รถสองแถว นางมานเด้อนางขึ้นรถมานี่นางกับมาน
ได้ผู้บ่าวสองคนผมมาหมู่บ้าน
บัดข้าเมื่อดี
เจซีอันนั้นน่ะหัวเจซี
บัวน้ำกันนี่เลยจ้า
<laughs> อุกใจ
นี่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 เจซี
<laughs>
เออ
มีคนจอง
มาโลดเอาน้ำกัน
อันนั้นการเบิดซี่เขาละ
ๆส่งแม่เสี่ยวไปก่อน
<laughs>
นึกว่าบักดำมันสิหายเพิ่นของคอยเด้อบ่ เอ้าเจซีจะไปสิย่างยังจะกลับไปเอาอันบ่ทง
เออเปลี่ยนกันติล่ะ
<laughs>
เอาบ่ล่ะ
<laughs> <chuckles> เอากระดำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียว
กาพนันตี้องลุงลืมอยู่
ก้านี่เหลือเยอะเลยก้านี่เหลือเยอะเลยนู่นพุ่น
นี่คือหอบบางคนโดนแต่ ดำน้าอยู่
เจ๊ตุ้ยนะ
กา
นี่แหละจ้า
ลกกาหลายโพด
ไว้แรงค่ะคิดถึงบ่าวบ้านเวิร์น
<chuckles> พ่อเสี่ยวเสิร์ชหะบอ
ไปหาแล้วบ่
ยัง
เขาเนี่ยเขาจะ ที่แรกว่าสิพออันมาขอผัดแม่พูดว่าบ่ฟ้าขอก็ได้
เป็นยัง
เขาจะหาเงินเขาเราได้เงินแล้วเขาจะโพสต์แบบนี้
เอาขอการเอาเลยมันเป็นยัง
<chuckles>
มันสิไปดำอยู่ภูมาเด้อ
จะดำดำเมเซียวมองนี่แหละดำลงมาห้องน้อยๆนะป้าเฮาลกกาหลายโพดเนาะ
ยังคงหนึ่งเดียว
ยังอีกธงหนึ่งอืม
งามหน้านี่เด้เนาะ
อืม
โอ้ยมันลงแค่นี้นะ
ไฮ่นาเราก็จะเป็นไฮ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไฮ่นาเราใหญ่กว่านาข่อยซ้ำไฮ่นาข่อยยังว่าน้อยกว่านี้น้อยหนึ่งนะแม่เสี่ยวไฮ่หนึ่งนะมันไฮ่ใหญ่นะอันนี้ของเรานี่ใหญ่จริงบ่ดาบด้านดำหน้าไว้ไว้
ไม่ เพราะมันจะเต้าน้อย
แมงตับเต่าเขาจะมาเฮ็ดหยังกิน
คั่วกิน
ขัว
ก็จะได้ผูบ้านนี้ได้จัง
เอาไปเสี่ยวเสิร์ชหั่นเด้ซะ
แต่บ่เอาได้ผูมือว่านนี่นะ
อ้าว
มันจอแบนก็บ่เอาได้
<laughs>
เมื่อวานที่จอแบน
มีการว่ามีมีการว่าผู้บ่าวจอแบนบ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักผู้บ่าวจอแบนเพิ่นว่า
แบนโคตรบ่เอาได้ เพิ่งมารถบ่ดึงบ่เด้งเด้อ
<chuckles>
เพลงก่อนหลอดลงไปโอ้ย
เออ แม่เสี่ยวมันอาจสิหลบมุมก็ได้
เห็นว่าคอยเอาเอาคอยก็สังเกตข้างแน่ได้เห็นว่าคอยเอาแต่
<chuckles>
เขานี่ไว้
เขาหนีบไว้มันหลบมุม
โอ้ ยมันจังมันจอแบนกันนะนะ
อืม
น้ำ
ขึ้นกับบ่ได้บ่ได้เฮ้ยอย่าเอา
<chuckles>
เขาเอิ้นว่าค่อยข้าวเจ้ามันเป็นหุ้ง
เขาเจ้าแล้วมันกับกว่าหันเขาเห็นแล้วเขาพ่อแล้ว ของทหารเฮ้ย
เจ้า
คุ้งลิ้นไก่
เออ
มันเป็นจั่งใดคุ้งลิ้นไก่
โยมมันกันยาวแต่ว่าโหย
<laughs>
โอ้บ่ บ่หานะก็จะเป็นว่าเฮ็ด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วฝั่งหนึ่ง ยังอีกฝั่งหนึ่งบ่ โอ้ย ไผโตดแม่เสี่ยวบ่
ภารกิจ แซมนาปังก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปตำมะคุ่งกิน
ไปมากแล้วมัน แต่คนไม่เที่ยวกับต้นไผ่ดอก
เราจะไปกินต้มตำกัน เราจะไปหาหอยที่ไหนนอไปใส่
เอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องสำเร็จไปแล้วภารกิจหนึ่งเนาะแซมเข้านาปังบ้านบ่าวน้ำเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าตอนไปกิน
คลิปนี้ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไว้
ข้าว เชียงนาบ่าว
โดย
ช่องบ่าวเอื้อเนาะพี่น้อง
โดยไปแล้วสบายดี